ลูกค้าบอกว่าฉีดยาไปแล้วเจ็ดวันมาดูให้หน่อยนะครับเราเป็นเจ้าของร้านค้าก็ต้องอ๋อว้าวุ่นเลยมาดูให้หน่อยดีกว่ามันเป็นอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากแปลงนี้เป็นพันธุ์ข้าวเก้าห้าซึ่งปีนี้งองแงมากๆนะครับเป็นโรคได้ง่ายมากๆแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับก็พยายามเข้าไปดูว่าเนี่ยเขามีลักษณะอาการยังไงโดยการก่อนหน้าเขาฉีดโรคใบไหม้นะครับโดยโดยการใช้ไดไซกระโซนที่ร้านนะครับแล้วก็เราก็เลยมานั่งดูว่า ฉีดไปแล้วแผลแห้งไหมยุบใบใหม่แตกออกมาเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าส่องเข้าไปอ๋อแผลโอเคละแผลโรคใบไหม้โอเคละ แล้วก็แตกใบใหม่โอเคละไม่มีอาการโรคใบไหม้กลับมาแต่ว่าปัญหาก็คือเขามีโรคแทรกเข้ามาก็คือโรคใบ ขอบใบแห้งซึ่งสองโรคเนี้ยมันใช้ยาคนละตัวแล้วก็ ต้องฉีด มันเป็นพร้อมกันได้นะครับต้องฉีดทั้งคู่ก็คือโรคแบคทีเรียและเชื้อราดังนั้นเนี่ยก็เลยพยายามอธิบายว่าเนี่ยของเก่ามันโอเคแล้วแตกใบใหม่ละแต่ว่าไอ้ที่เหลืองๆหรือว่าปลายใบไม่ไหม้ที่เห็นเป็นเกาะๆคิ้วๆที่เขาคิดว่ามันไม่หายเนี่ยปรากฏว่าเป็นอีกโรคนึงนะครับก็ รอบรอบเนี้ยวันเนี้ยก็จะต้องจัดเขาทั้งสองโรคเลยก็คือขอบใบแห้งแล้วก็ใบไหม้ไปด้วยนะครับก็ใครที่อยากจะรู้ว่าฉีดแล้วดีขึ้นไม่ดีขึ้นหรือว่าไม่หายหายไม่หายยังไงก็สามารถส่งรูปมาให้ดูได้นะครับก็พยายามที่จะ ดูให้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ